สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยทุกท่านก็อยู่กับการไลฟ์สดๆนะคะ รีวิวรถเข้าใหม่จาก Benz Motor Mall ซึ่งวันนี้เนี่ยรถเข้าใหม่ที่เน้งเอามาฝากกันเนี่ยนะคะ เป็นรถที่เรียกว่าวิ่งน้อยมาก สภาพเนียบมากแล้วเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถที่ออกแนวสปอร์ตนะคะ แล้วสามารถที่จะนั่งได้เนี่ยถึง ห้า คน คือใส่ของก็ได้ นั่งกันเต็มที่ก็ได้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยดีไซน์ก็สวยงามมากๆนะคะ กับ CLA สองห้าศูนย์ AMG นะคะ CLA เนี่ยเขาออกมาด้วยกัน สอง รหัสเครื่องด้วยกันก็คือตัว สองร้อย นะคะ กับตัว สองห้าศูนย์ AMG ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปที่มาพร้อมกับออปชั่นเต็มๆ ชุดแต่งงามๆเลยทีเดียวค่ะ จะมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ เชิญทุกท่านมาชมสดๆ กับเน้งพร้อมๆกันเลยค่ะ พามาดูกันเลยนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูสดเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไป สามารถที่จะเม้นถามกันมาได้เช่นเดียวกันนะคะ กับ CLA สองห้าศูนย์ AMG ที่เป็นรุ่นท็อปสุดค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉม Facelift เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเส้นสายที่ดูล้ำสมัยล้ำยุคมากขึ้น ทั้งตัวไฟหน้าใหม่นะคะ ไฟหน้าของตัว Facelift เนี่ยก็จะมีเส้นสายของเรียกว่าไฟเบอร์ออปติกทางด้านบนนะคะที่เพิ่ม detail ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นตัวไฟ แอล อี ดี High Performance นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี หลายสิบดวงที่ทำงานสอดประสานกันอยู่ทางด้านในอีกด้วย คันนี้เนี่ยยังได้ตัวโคมไฟสีดำออกมาจากโรงงานนะคะทำให้ตัดกับตัวบอดี้สีขาวได้ดูคมเข้มมากๆ กันชนหน้า AMG ค่ะ จะสังเกตได้เลยว่าเส้นสายเนี่ยจะดูซับซ้อนดูหรูดูสปอร์ตมากกว่าตัวก่อน Facelift อย่างชัดเจนนะคะ ก็เรียกว่านะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG นะคะซี่ถี่สี two-tone นะคะ ดุมล้อสีดำที่เข้ากันมากๆกับตัวกันชนหน้าแล้วก็ชุดแต่ง AMG อื่นๆของทางคันอีกด้วยนะคะ เรามองไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าเส้นสายของเขาเนี่ยมีความสปอร์ตมากๆนะคะ คือโค้งมนตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงด้านหลังเนี่ยจะคล้ายๆกับ ซี แอล เอส เลย ที่เราเรียกเขาว่า Baby ซี แอล เอส นั่นเองนะคะ ด้านหลังก็เช่นกันค่ะ จะมีความโค้งมนอย่างเดียวเลย มีความท้ายโด่งนิดๆนะคะ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับมีสปอยเลอร์อยู่ในตัวนะคะ เส้นสายของตัวไฟท้ายก็เช่นเดียวกันค่ะ มีความโค้งมนมากขึ้น แถมกันชนหลังเนี่ยก็ยังมีเส้นแถบคิ้วสีดำนะคะ ที่ตัดกับตัวบอดี้สีขาวได้เป็นอย่างดีมากๆ พร้อมกับปลายท่อ AMG สองฝั่งที่โผล่ออกมาจากหลังกันชนอีกด้วยนะคะ เปิดฝาท้ายกันนิดนึงนะคะ พื้นที่เก็บของนะคะ ให้สบายๆนะคะ ท่านไหนที่เป็นสายขนนะคะ ก็สามารถที่จะจัดกันไป ไม่ว่าจะเป็นคนของหรือว่าขนคนเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเรามองทางด้านบนเนี่ยเราจะเห็นจุดเด่นเลย เพราะว่ารถสีขาวเนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่ ขับออปชั่นแล้วก็ขับผิวเจ้าของมากๆนะคะ ยืนข้างรถเนี่ยจะดูสวยขึ้นมาทันทีเลย ถ้าท่านไหนเป็นผู้ชายก็ดูหล่อขึ้นมาเลยนะคะ ด้วยแสงสะท้อนและความสวยของตัวรถนะคะ หลังคาค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถูกสีรถขับขึ้นมาอย่างดีมากๆ หลังคาแก้วเต็มบาน panoramic roof สามารถที่จะเปิดได้นะคะ เข้าไปดูในรถกันดีกว่าว่าตัวโฉม Facelift เนี่ยมีอะไรเลิศๆนะคะ มาให้ดูกันบ้าง เข้าออกรถตัวนี้นะคะ แน่นอนเลยนะคะ เป็น Keyless Go เปิดปิดนะคะ ง่ายๆแบบนี้ เปิดประตูออกมากันเลย โอ้โห ภายในล้ำสมัยมากๆนะคะ ล้ำสุดๆต้อง CLA แล้วล่ะค่ะทุกท่าน จ่ายเงินแค่ล้านกว่าบาทนั้น ซึ่งในที่นี้เนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นเจ้าของเหมือนกับ Baby ซี แอล เอส นะคะ เหมือน ห้า ล้าน สี่ ล้านกว่าเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะ มีความโค้งมน มีดีไซน์ล้ำสมัยนะคะ ดีไซน์ของตัว AMG เนี่ยเขาจะให้เบาะหนังสีดำที่เป็น Alcantara มา มีลักษณะคล้ายๆหนังกลับ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดง เข้ากันมากๆกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นหนังสีแดงอยู่ข้าง ด้ายสีแดงนะคะ ที่เย็บเป็นตะเข็บอยู่ทางด้านในนะคะ เป็น stitch สีแดง ตัวสตาร์ทเนี่ยเข้ากันมากๆกับตัวเหยียบเบรกนะคะ ก็คือเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เข้ากันมากๆกับตัว trim ก็คือลายไม้ภายในนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยยุคนี้ก็คือไม่ใช่ลายไม้แล้วนะ เป็นลาย brush อลูมิเนียม ก็คือเป็นลายอลูมิเนียมเงาเงาล้ำๆนะคะ ดูล้ำสมัยมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูในส่วนของตัวช่องแอร์นะคะ แล้วก็ตัว trim ภายในรถนะคะ นิดนึงว่ามันมีความเงาวิ้งวังนะคะ ล้ำสมัยดูหรูดูแพงน่าเป็นเจ้าของมากๆ ใครจะไปเชื่อว่าซื้อมาแค่ล้านกว่าบาทนะคะ รถคันนี้เลขไมล์นะคะ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นค่ะ ใหม่เอี่ยมอ่องนะคะ คือถึงบอกว่ารถที่เนี่ยคือใหม่จริงนะคะ ไม่ปิ้งย่างนะคะ คือใหม่ยังไงก็มาใหม่อย่างนั้นนะคะ เราแค่ทำความสะอาดนะคะ ท่านสามารถที่จะมาดูได้เลยว่า โอ้โห รถ สี่หมื่น เนี่ย มันใหม่อย่างนี้เอง แต่เราเนี่ย save เงินไปเกือบล้านบาทจากป้ายแดงนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เขาเรียกว่าทางเลือกของคนฉลาดใช้เงินนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็เรียกว่ามีพื้นที่เก็บของสบายๆนะคะ เดี๋ยวเลื่อนเบาะหน้าไปให้นิดนึงนะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราเลื่อนนะคะ ให้กล้องและอุปกรณ์ถ่ายทำอันยิ่งใหญ่อลังการของเราเนี่ยได้เข้าไปในรถนะคะอ่ะพอกลับไปที่ตำแหน่งปกติเนี่ยจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะนั่งได้สบายๆสามท่านนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งกันได้ไปทั้งครอบครัว หรือถ้าไปกับเพื่อนก็ไปทั้งแผนกนะคะ ตอนนี้ต้องอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เดี๋ยวลุงตู่จับนะคะ ไปกันได้หลายๆคนเลยนะคะ ขนของก็ได้สบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเราอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องคอมโพม i ส์ความสปอร์ตกับความ เรียกว่าความสบายความ practical ในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกนะคะได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เราไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องอีกต่อไปนะคะ กับรถสปอร์ตนะคะที่นั่งสบายอย่าง CLA สองห้าศูนย์ AMG ตัวท็อปออปชั่นเต็มคันนี้นั่นเองค่ะนั่นขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ กับ add ไลน์เข้ามากันได้ค่ะ ที่เครื่องหมายแอดและตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นั่นเองค่ะ ขอดูคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะคะแหม มีใครนะคะที่ ทักทายกันเข้ามาบ้างคะวันนี้นะคะ ขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะ มีใครบ้างคุณสุเนศ คุณสุวัฒน์คุณเบญจพงศ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามาค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บอกเลยว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเด็ดมาก ขยี้ใจอีกเช่นเคยนะคะ ใครดูช้าเนี่ยอาจจะหลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้น ห้าโมงเนี่ยสามารถที่จะเตรียมกดกระดิ่งไว้รอได้เลย ให้มันแจ้งเตือนว่า Benz Motor Mall ไลฟ์แล้วในวันพรุ่งนี้เด็ดจริงนะคะ บอกเลยว่าไม่ถึงล้านนะคะคันของพรุ่งนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ